มีรถขับกันหรือยังคะ อยากจะแนะนำรถคันนี้ค่ะ สีขาวจั๊วแบบนี้หล่อเท่แบบนี้ Nissan Navara Cab ปี 2565 หรือปี 2020 26,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นค่ะ คันนี้เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ 2,300 ซีซี กระจังหน้าสวยๆ บิ๊กเบิ้มแบบนี้ กระจังหน้ารุ่นนี้นุ่นชอบมากเลยค่ะ เขามีความเท่ความเก๋และความหรูหราในอย่างเดียวของเขานะคะ ไฟซ้ายขวาสวยๆเลยค่ะ ตาโตๆนะคะ แต่งไฟเป็นไฟ 4 อันอยู่ตรงนี้นะคะ ดูแล้วเหมือนแบบเพชรเลยเนาะ ดูดีดูมีค่ามาก ตัวแม็กค่ะ เป็นแม็กเดิมจากโรงงานทั้ง 4 เส้นนะคะ คันนี้ยางเป็นของดีสโตนยางเปลี่ยนให้ใหม่แล้วค่ะ เพื่อความปลอดภัยในการขับขี่ของพี่ๆทุกคนนะคะ คิ้วกันสาดประตูมีให้ค่ะ บันไดข้างมีให้เรียบร้อยข้างในสวยมาก บอกเลยว่าเป็นเบาะหนังที่ไม่ธรรมดา ไม่ได้เป็นความเบาะหนังเรียบๆนะ มีการตกแต่งมาอย่างเท่ๆแบบตามที่เห็นในกล้องเลย อยากให้เห็นของจริงมาก พวงมาลัยทั้งซ้ายและขวาเป็นแบบ multifunction นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงปรับบลูทูธได้ค่ะ หน้าจอ touch screen ค่ะ ปรับเพิ่มเสียงลดเสียงหมุนเปลี่ยนคลื่นตรงนี้นะคะ แล้วก็เสียบชาร์จ USB ได้เสียบชาร์จกล้องหน้าได้คันนี้แถมกล้องหน้าและเป็นเกียร์ manual กล้องหน้าแถมให้นะคะ ใครอยากได้รีบมาจัดค่ะ แบรนด์รองแต่ไม่เป็นรองใครสวยเท่เก๋ไก๋แบบ nissan คันนี้ ต้องได้ราคาดีๆ จัดไปเลยค่ะพี่ๆที่ 490,000 บาทค่ะ โทรมาที่ 0858858495 หรือช่องทางติดต่อบน Facebook ได้เลยค่ะ